แข่งม้า มาร้องยังไงนะ
มามา
กะกะเอ้าเราหมาม้าเหรอ แล้วอันนี้ป๊าป๊า
มา
อันนี้ม้า
มา
ม้า
อันนี้มา
อันนี้อะไร
อันนี้มาจาก
วอลเลย์บอล
เ
วอลเลย์บอล อันนี้อะไร
บปน
เบสบอล good job อันนี้เขาใส่อะไรลูก
หมด
ใส่หมวก
อืม
ใช่ อันนี้เป็นไม้ ไม้เบสบอล เอาไว้ตีลูก เห็นไหมเขาโยนลูกมาโยนแล้วเราก็ตี ปุ้ง ไปเลย อันนี้อะไรคะ
เรียกว่าไป
แล่นเรือใบ
เอ๊ะ
เจเจอยากไปเล่นเล่นเรือใบไหม
โอเค
โอเค อยากไปใช่ไหม กลัวน้ำไหม
ได้
ไม่กลัว โอกลัวไหม
น้ำไม่
โอกลัวน้ำไหม ไม่กลัวจริงเหรอ
น้ำ
อันนี้เรียกว่าน้ำอะไร
น้ำตาแดง
ใช่ครับ น้ำทะเล
จุ๊บ
อันนี้คืออะไร
ปนุกเกิล
สนุกเกอร์ ไหนใครเคยเล่นสนุกเกอร์
อันเด
นี่เหรอสนุกเกอร์สนุกไหม
โย่
ยูดีดีบัน
เออ ใช่อ่ะอันนี้อะไร
มันดำหนัก
ยกน้ำหนัก ยกยังไงนะโอ ยกยังไงน้ำหนักอะยก
พอจ๋า
โอ้โห
พอจ๋า
ยกสูงสูง
โย่
พอจ๋า
เออจ้ะ ไหนเจเจยกน้ำหนักยกยังไงนะ
พอจ๋า
หรอลูก
พอจ๋า
โอ้โห เขาแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้อะไร
พอจ๋า
ฟันดาบ ฟันดาบทำยังไงเจเจ
พอจ๋า พอจ๋า
คุณยายฟันดาบเหรอลูก Good job คุณยายแข็งแรงมาก เจเจฟันดาบไหม
ไม่
ไม่ โอฟันดาบไหม
ไม่
แล้วทำไมคุณยายฟันดาบอ่ะ <laughs> อ่ะเอามามาเปลี่ยน
จะ
อันนี้อะไร
บอลน้ำ
โบโลน้ำ ใครอยากเล่น
อืม
นี่เหรอ
มัน
นี่เขามีใส่หมวกกันทุกคนเลย อันนี้อะไร
เป็นกายัน
แข่งจักรยาน ไหนวันนี้ใครไปปั่นจักรยานมา ยกมือขึ้น
อืม
เออ นี่ไป
โอ้
เก่งกายัน
แข่งจักรยาน อันนี้อะไร
รถเจ็บคุณ
บาสเกตบอล good job อันนี้อะไร
อีกบัน
แบดมินตัน อันนี้อะไร
เนื้อ
Taekwondo Taekwondo เขาทำอะไรอยู่
เจ็บ
เตะ เตะยังไง เจ๊เจ๊เตะให้ดูสิ เออ
โอ
เอาโอ้โอเตะยังไง เตะให้ดูหน่อย เอ
โอ้
เจ๊
อ เจ๊เจ๊เตะยังไง
เจ๊
หนึ่งสองสาม เอ้ย ยกขาสูงสูงฮึบ
มาม่าเจ็บ
เตะสูงสูงไง
มาม่าเจ็บ
มาม่าสอนให้เตะยังไง เตะข้างๆ สูงสูงยกเนี้ย
ไอ้โย
เร็ว yes good job ไหนโอ ยก ยก <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ยก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเตะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย เจ๊เจ๊เตะยังไงนะ
มาม่าเจ็บ
เออ
โอ้โอ้
มาม่าเจ็บ
เออ
โอ้
มาม่าเจ็บ
นี่มาเตะแล้ว เอ้ย
ป๊าป๊าเจ็บ
โอ้
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเตะ เอ เออ
ทำได้
Taekwondo ใครอยากไปเรียน Taekwondo ยกมือขึ้น
อืม
นี่กับโอใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวสามขวบก่อนนะ
ไป
อันนี้อะไร
วิ่ง
โบลิ่ง ใช่แล้ว
อ่ะ
ใช่เขาจะโยนลูกบอลลูกต้องอยู่ข้างนอกโยนลูกบอล อันนี้อะไร
วิ่งบน
ปิงปอง ใช่แล้ว อันนี้อะไร
ยกมวย
ชกมวย ชกมวยทำยังไงเจ๊เจ๊ต่อยมวยทำไง ชกมวยทำทำมืออย่างนี้ ตั้งการ์ดสิ ตั้งการ์ด ตั้งการ์ด นี่ทำงี้ ตั้งการ์ด Yes good job Rainy
อ ยอ
โอ้โอตั้งการ์ดสิ ตั้งหนึ่งสองทำหน้าดุๆเลยอุ้ยอุ้ย
มามาเตะ
มามาเตะ ต่อยมวย เอ้า อันนี้อะไร
กินดิ
เทนนิส อันนี้อะไร
อืม
ฟุตบอล เตะฟุตบอล ใครชอบเตะฟุตบอล
อืม
นี่เหรอ อันนี้อะไร
เดี๋ยวดู
กระโดดสูง ใครกระโดดสูง
นี่
นี่เหรอ กระโดดสูงๆเลย ได้ใช่ไหม ได้ อันนี้อะไร
เหมือนน้ำ
กระโดดน้ำ
เป็นก้าน้ำ
เอ๊ะเจ๊เจ๊กระโดดน้ำ โอกระโดดน้ำไหม
ไม่
ไม่อะทำไมล่ะ
เดี๋ยวเช็
โอกลัวเหรอ
ไม่กลัว
โอกลัว
ไม่ไม่
อ๋อไม่กลัว ไม่กลัว
โอ้
นี่กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัว
ไม่จะหาว่าจะ
หรอ ไม่จ๋ากระโดดน้ำเหรอ หรอ ไม่จ๋ากระโดดน้ำหรือว่านี่กระโดดน้ำ นี่กระโดดไหม
โอเค
นี่กระโดดใช่ไหมอ๋อ อันนี้อะไร
อันนี้
ยิงธนูทำไงนะถ้า ยิง เออเหรอ ยิงอย่างนั้นเหรอโอเฮ้ย นี่ อันนี้อะไร
น้ำ
ใครชอบว่ายน้ำยกมือขึ้น
อี
เออ
มันน้ำ
เออ เดี๋ยวมามาพาไปว่ายน้ำเอาไหมครับ
ไม่
ไม่เอา ไหนบอกว่าชอบว่ายน้ำไง มามาพาไปทำไมไม่เอาอ่ะ ไหนใครอยากไปว่ายน้ำแบบนี้
นี่
นี่ใช่ไหม ได้สิ มาพาไป โอไปไหม ไป
ได้
ไปด้วยกัน อันนี้อะไรคะ
กี
สกี อันนี้คืออะไร
ก็
ก๊อฟเชื่ออันนี้คืออะไร
นั
ยิมนาสติก
เต๋าเต๋า
สาวสา
เต๋าเต๋า
วสาว
เต๋า
เรนนี่เป็นคนไหน ไหน อันไหนคนไหนเรนนี่
คนนี้
เรนนี่เป็นคนนี้เหรอ โอ โอ้ย โอ โอเป็นยิมนาสติกไหม
เป็น
โอ้ย ไม่เป็นยิมนาสติกก็ให้ผู้หญิงเล่น
บ้านเคย
เออ ไม่เคยเล่น ไหนโอชอบสาวคนไหนโอ
ยาจี คนนี้มาม่า
ชี้หน่อย
มาม่า
ให้ป๊าป๊าเหรอ
เจ๊ป๊าป๊า
อ๋อ ให้ป๊าป๊าสอนภาษาจีน โอเคไหม
ไป
โอเค อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร
กันดี
曲棍球，
ป๊าป๊าสอนเป็นภาษาจีน
曲棍球，
อืม
哦，
โอมาเรียนเร็ว
曲棍球，
เอ๊ะ
哎，哦哦，来。
เอ๊ะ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